สวัสดีครับ PP Auto จัดให้ครับผมวันนี้นะฮะก่อนรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับชื่อช่อง PP Auto Car 2 Channel นะครับในช่อง YouTube ของเรานั่นเองครับผม วันนี้เรามีอะไรดีน้องตูน ขับมาเองไม่ใช่คันนี้
D-Max 4ประตูครับผม
เนียนไหมขับดีเลยเนาะเกียร์เกอร์เข้าชิดหมด
เนี่ยครับ อย่างกับขับนุ่นมาเลยครับ
รถเดิมเนาะ ขับดุ้นแล้ว
นุ่มนิ่ม
<laughs> ใช้ได้แล้วเริ่มใช้ได้แล้วน้ำตาจะไหลวะวันนี้นะครับเรามี Isuzu นะครับ Isuzu D-Max นะครับ4ประตูนะครับผม SLX เครื่อง 2005 แล้วก็ปี 2005 ด้วยนะครับ4ประตูสวยๆเลยนะครับผม เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีนะครับแคสซีสวยด้วยนะครับมาพร้อมกับล้อนะครับ18 นิ้วนะครับสวยๆเลยแล้วก็ยางใหม่ด้วยนะครับไฟหน้าก็ใหม่สีก็ใหม่ใหม่ทั้งคันนะน้องตูนพุ่งตรง ภาษี 66 ด้วยนะครับผม
พูดได้เลยครับเนี้ยบ
คันนี้ต้องพูดว่าทุกกระเบียดนิ้วดีกว่า SLX 4ประตูสวยๆเลยเนาะ ล้อเลอะมาพร้อมเลยอ่ะไม่ต้องแต่งเลยนะครับ ไม่ต้องแต่งเลยเปิดท้ายพี่ดูหน่อยแม็กไลเนอร์สวยมากนะครับแม็กไลเนอร์สวยมาก เนี่ยฮะ โอ้โห ยกของมั่งหรือเปล่าดีกว่านะฮะ อ่ะปิดหน่อย แค่นี้ก็ต้องพูดว่างดงามดีกว่าปิดท้าย นี่ครับผม Isuzu นะครับแล้วก็เป็นเครื่องไฮเทคด้วยนะครับผม นี่ครับผม สวยจริงๆน้องตูน รถเรียบร้อยอ่ะนะครับแทบจะทุกกระเบียดนิ้วเลยดูด้านข้างสิ สวยจริงๆเลยแคสซีสวยด้วยนะครับได้ดูสักนิดนึงนะครับแคสซีเราก็เรียบร้อยนะครับผมนี่ฮะเครื่องดีแคสซีสวยช่วงล่างโอเคนะครับเพราะที่ร้านเรามีหอยด้วยก็สามารถตรวจเช็คได้ อ่ะขอเสียงหน่อยน้องตูน โอ้โหรถติดชึ่ง แผงประตูสะอาดมากๆนะครับแล้วก็เนี่ยฮะกระจกปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็มีล็อกเป็น center lock นี่ครับแม่ยังใช้งานได้อยู่เลยนะครับผม รถเรียบร้อยอย่างมากๆนะครับเบาะก็ถือว่าสะอาดนะครับเป็นกำมะหยี่นะครับ เนี่ย ขออนุญาตนั่งนิดนึงครับผมนี่ฮะพวงมาลัยเรียบร้อยที่แน่ๆเนี่ยแผ่นพลาสติกนะครับยังไม่ได้แกะเลยนะครับผมก็ยังเดิมๆนะครับนี่ฮะไฟส่องแผนที่ก็ยังใช้ได้นะครับผม นี่ฮะคอนโซลสวยนะครับเรือนไมล์โอเควิ่งมา170,000นะครับเศษนะครับเกียร์ธรรมดา นะครับ ดูดีอ่ะน้องตูนรถเรียบร้อยนะครับมากๆเลยเสียงเครื่องก็ดีด้วย นะครับผมนี่ฮะ เรียบร้อยนะครับแผงประตูสะอาดนะครับเบาะเบิกก็สะอาดสะอ้านดีไม่มีอะไรนะครับผมเนี่ยฮะ เดี๋ยวดูฝั่งนี้มั่งโอ้โหแต่ชอบแม็กไลเนอร์จริง แม็กไลเนอร์นี่วุ้งวิงงุ้งงิงมากนะครับเนี่ยฮะ เบาะหลังแผงประตูหลังนะครับก็ยังสวยสะอาดอยู่ เนี่ยครับผมเรียบร้อยอย่างมากๆนะครับ แทบไม่ต้องทำอะไรเลยคันนี้บอกเลย4ประตูราคาไม่แพงด้วย FC ตกใจแน่นอนนะคอนโซลสวยนะครับเบาะเบอร์สะอาดนะครับ โอเคอยู่ภาษี66ด้วย นะครับผมนี่ นี่ครับผมห้องเครื่อง สะอาดสะอ้านนะครับหม้อน้ำเดิมด้วยนะครับผม ก็ถือว่าสะอาดอยู่นะอย่างมากๆนะไม่ต้องทำอะไร เนี่ยครับความเดิมของเขานะฮะ เนี่ยครับแผ่นเพจเนี่ยครับหมุดยังเดิมอยู่เลยนะฮะโรงงานเลยนะครับฝาเฝอเดิมสวย บอกเลยว่าไม่แพงนะครับบอกเลยว่าไม่แพงเป็น Isuzu นะครับ4 ประตูนะครับผม SLX นะครับเครื่อง 2005 ปี 2005 ด้วยนะครับ4 ประตูสวยๆ คันนี้เอาไปแค่ โอ้โหดูความดุดัน ดุดันไม่เกรงใจใคร ออกรถ 1,000 ก็ได้เงินสดก็ดีนะครับฝ่าย FC ด้วยขอบคุณครับ